วัคซีนก็มีนี่หว่า
โอ้ย
วัคซีนมีก็ไม่เก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือจริงๆผมถ่ายคลิปแล้วให้พวกคุณมาเออมาเป็นไกด์นำทางให้ผมไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่
อืม
เออใครเข้ามาชิวชิว
โอเคหลุดหลุดหลุด
สาม
เออ
งงเลย
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็อยู่ใน Unturned นะเกมเกม Unturned เกมนี้อะไรไม่รู้ผมไม่เคยเล่นนะจะมีไกด์นำทางมาสองคนนะชื่ออะไรบ้าง พูดดิ
<laughs>
ทำอะไรกัน
เฮ้ย
ทำอะไรกัน
เออ
เองทำอะไรกัน
สวัสดีครับ
อดี
ชื่อโกโจครับ
สวัสดีครับ เจเลนครับ
<laughs>
ขำนี่
ปัญหาเลย
ขำอะไรกันวะ
ไม่เข้าใจพวกนายเลยอะ
โอ้
เออ
เราต้องหาที่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามขำอะไรกันขำอะไรกัน
เราต้องหาที่สมอง คำ
หำเลยผม
โอ้โหผมผมนี่ผมมีโอ้ยมันคนละอำกัน
คนละคำอืม
เฮ้ยแล้วเข้าเซิร์ฟเวอร์ไงวะขำ
อ่ะเออ
ปวดหัวเลย
นายนายกดคำว่า horse น่ะ
เออฮอสแล้วก็
ฮอตนี่ใช่หมาใช่ปะ
ใช่เฮ้ยมันร้อนแล้ว
เออ
เฮ้ย
ไม่ใช่คนละอันแล้วนะ
หาย
เออ
เออ easy แล้วกันเออ
เล่นกัน
ไม่เอา พี วี พี ได้หรือไม่ พี วี พี ได้
ไม่ต้องเลย
พี่พี่ฆ่ากันตาย
เดี๋ยวยิงกันตาย
เออไม่เสียเวลาแล้วเข้าเลยดีกว่าเดี๋ยว ไอ พี กูไอ
โอ้นี่หำเลยครับ
พี ที่อะไรวะ หนึ่งห้าสามเข้าไงวะ โอเค host
เอ้า
อ่ะเข้าไปแล้ว โอเคผมกำลังเข้าฮะ
นายไม่ได้ตั้ง password ไว้ใช่ไหม
เออผมไม่รู้ฮะอ้าว error แล้วอ้าว
อะ
error อะไรวะ อ้าวชิบหายกู error อะไรวะเนี่ย เอา โอ้ย
โอ้คนไม่
หวังว่าจะไม่เข้ามาอีกนะ จริงๆพวกคุณต้องเป็นการนำทางให้ผมไม่ใช่เหรอ
อืม ใช่ฮะ
มอยมาก
เออมามารับผมหน่อยดิผมอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย
นะ
กำไม่รู้ที่ตัวเองอยู่
เออ
โอ้ย
บอกแค่ลักษณะมาผมก็จะ
เออมันมีรั้วอยู่
รู้ว่าเหรอ
ไอ้รั้วมันเป็นเป็นปูนที่มันแบบเหมือนตามบ้านฝาผนังทั่วไปที่มันแบบปีนปีนเข้ารั้วอะไรเงี้ยปีนเข้าบ้านอะไรเงี้ย
อ่า ถ้างั้นผมก็
เออ
เฮ้ยใครมา
ต้อง
ฝากลูกเมียข้าด้วย
ว้าย โคตรชั่วไอ้เหี้ย
อะไร
ไหนวะที่ไหน
ชิบหายยังไม่ตกใจเลย
อ้าวเรามาเกิดโอ้โหสกายเลยเอเลน
โอ้ยอาวุธ
เกิดอยู่ไหนบอกมา
เล่นกับมันก็ไม่เป็นชิบหาย
มามาเราขี่รถแล้วเราขี่รถแล้ว
โอเคโอเค
เอากำรถติด มี
เฮ้ยบอกมาว่าเกิดอยู่ไหน
ตรงเต็นท์อ่ะใกล้ๆอ่ะใกล้ๆเลยที่มันมีเต็นท์ตั้ง
เออบอกก่อนผมจะฆ่าซอมบี้ไงเนี่ยผมไม่มีอาวุธ
ก็ใช้มือตี
มือจ้ะ
โอ
แต่แนะนำอย่าไปยืนตีเฉยๆนะให้
้
เดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง
เต็นท์ เต็นท์ไหนเต็นท์ไหนเต็นท์ไหน
มันโอ้โหมันมีสี่ตัว
ต้องใช้สเต็ป
อืม โอ้โห
เต็นท์ไหนวะ
นายขี่มาตามทางเลย
เต็นท์ไหนอะ ทำไมเราไม่เห็นอ่ะ
ที่มันมีรถสีชมพูอ่ะ อยู่ไกล
อืม
ไอ้ทำไมคล้ายๆเหมือนเครื่องบินนะถ้ามันมีแบบเหมือนเหมือนทหารนะ
อ๋อเต็นท์นั้น เต็นท์นั้น อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเราขี่ไปก็ได้เรามีสปอร์ตนะ
เฮ้ยอย่าพึ่งเราจะไปเก็บของที่เมืองเดิม
โอเคแล้วแต่
นายมารับเราก็พอแล้วก็ขี่กลับไป
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไปตายซะ
อยู่ตรงเมืองปะน่ะ
ก็ผมอยู่ที่ อยู่ตรงท่าท่าเมืองเมืองใหญ่เป็น หลักเลย เมืองเมืองกลางอ่ะเออ
กลางไหนวะ
เมืองกลาง <laughs> ถ้าไม่มีแมปจะไม่รู้นะว่าเมืองกลางเมืองไหน
โอ้โห
เดี๋ยวขี่ไปหาก็ได้ไม่เป็นไรเรามีรถสปอร์ต
ผมก็มีรถเนี่ยแต่ผมไม่กล้าเข้าไปอ่ะ
อืมเมื่อกี้พ่อเดินมาพอดีเลยเออตาย
เข้าอะไรวะ
ตายแต่
มา
โอ้โอเคคือผมต้องไปรับพวกคุณใช่ไหม
มา ซอมบี้เหรอฮะ แหมซอมบี้โง่
คือผมต้องไปรับ
เอเลนมารับเราด่วนเลย
เว้ย ยังไม่ตกใจอะไรง่ายวะ
สุดท้ายก็ต้องเป็นสุดท้ายก็ต้องเป็นกู
ผมมีรถผมขี่ได้ไหมขี่ได้เว้ยมีรถขี่ได้กูขี่แล้วกูขี่แล้วกูขี่ขี่แล้วกูขี่แล้วไปแล้ว
เรา เราตายอีกแล้ว แบบ อย่าเพิ่งขี่ไปไกลมากนักนะ
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
รถนี้มันนั่งได้กี่คนวะนั่งได้แค่สองคนว่ะ
เฮ้ยเราได้สี่คนเว้ย อายมาสี่คน
เออ
เออเอาเรากลับเมืองก่อนไงแล้วก็ไปรับออกไปรับอีกทีนึง
พอดีเลย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมไปหาเลยเนี่ย
ขี่มาแล้วก็ได้อยู่เมืองกลาง
แล้วรถเรามันติดบั๊กอะไรล่ะ
น้ำมันรู้สึกเหมือนจะเหลือน้อย
เออเราถึงแค่แปดเปอร์เซ็นต์เอง
เหลือแปดสิบเก้า
อย่างนั้นผมก็มีประสบการณ์นะแบบเออยังพอรู้เรื่องอะไรงี้ แต่เรื่องอังกฤษนี่อย่าพูดเลย
เราเจอแล้วเราเจอแล้ว <laughs> เหมือนกันไง
อาจารย์ผมนี่แม่งอะไรวะตอนนั้นเคยเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งบอกว่า ลูกที่กตัญญูมากเกินไปมันก็ไม่ดีเพราะว่าเพราะอะไรวะ ไอ้นี่ไงลูกแม่งเอาอะไรวะเอาแมลงมาอยู่แล้ว แล้วแม่งลูกถามถามพ่อว่า
อืม
พ่อฮะพ่อเอ่อทำไมแมลงมันพูดภาษาพูดคนไม่ได้ฮะพูดภาษาคนไม่ได้ฮะพ่อบอกกลับ มันไม่ได้เรียนมันมันไม่ได้มันทุยมันไม่ได้เรียนหนังสือ มันพูดไม่เป็นมันตกภาษาไทย โอเคฮะวันต่อมา แม่งพ่อเห็นลูกแม่งเอาแมลงไปโรงเรียนด้วย พ่อถามลูกเอาแมลงไปทำไมอ่ะ พาไปเรียนหนังสือฮะ ไอ้เหี้ย
นี่ต้องขำไหมเนี่ย
ขำหน่อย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 
ควรจะ
โอเค
<laughs>
ไอ้ชี้น้ำมันหมดชิบหาย ทำไงดีเนี่ย กำ
โอ้โห มีซอมบี้ประมาณสักสิบตัวกำลังตามหลังเราอยู่
เออมีซอมบี้ประมาณยี่สิบตัวกำลังมาอยู่
แอ
ไม่
หน้าอยู่ตรงไหนอ่ะเรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว
ไม่ใช่แล้ว เออเห็นเออกูไม่เห็น เออหาย
อยู่ไหนฮะอยู่ตรงไหนเหรอ
ไม่รู้ เออ
ไม่รู้ด้วยนะ
ไอ้ตรงแม่ริมแม่น้ำอ่ะ
ไปเล่นเราอยู่ตรงเมืองที่มีเต็นท์ทหารอะ
ตรงไหนวะเต็นท์อาหาร
ตรงไหนอ่ะเต็นท์ทหาร
แล้วมีแท้งน้ำอะ
ฮะ
ค่ายทหารน่ะเหรอ
มีบ้านธรรมดา งั้นเดี๋ยวเราไปหารถแป๊บ
ใครทหารหรือตรงไหน ใครทหารหรือตรงไหนเนี่ย
ไม่เราไม่ได้อยู่ค่ายทหาร
แล้วแล้วนายอยู่ไหนอะเนี่ยเรามาถึงรถสีชมพูแล้วเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้อะ
เอา เราเดินออกมาแล้ว
เอาแล้วเดินมาทำไมวะ อุตส่าห์จะมารับเลยเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเพิ่งตายกันซะก่อน
เอ้ยรถไป
แล้วเดินไปด้านไหนอะถามขนาดนั้น
เฮ้ยเราหลุดหรือเปล่าเนี่ยเอเดน
ไม่นะ
เปล่าไม่หลุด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 
ตอนนี้ผมอยู่เมืองหนึ่งเป็นเมืองเล็กๆนะฮะมีเรือด้วย
ทำไมเราเห็นซอมบี้ค้างอะ
อยู่เมืองใช่ปะ งั้นก็รู้เรื่องเลย
ทำไมเราเห็นซอมบี้ค้างอะ
ไม่ไม่ค้างอะ
เฮ้ยมีซอมบี้ตายด้วยเชดเป็ด มีใครฆ่าซอมบี้เปล่า ไม่มีเนาะ
เดี๋ยวเรา เราออกเข้าใหม่แป๊บนะ
ไม่เห็นนะเฮ้ยเห็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยใครเข้ามา อ๋ออ๋อเปล่าเปล่า เห็นเออผมไปเจอเต็นท์เต็นท์หนึ่งเป็นเต็นท์ทหารนะ
เฮ้ยรถรถติดควันแล้วไอชิบหาย เป็นหนึ่งนะมันต้องใช้มาตรการขั้นสูงสุด
เอ้า
โอ้ปิงสี่พัน
ซอมบี้ตอนนี้เออประมาณสิบห้าตัวกำลังไล่ผมมานะฮะ <laughs> ชิบหาย
เออเป็นฝูงเลยตอนเนี้ยทั้งเมืองเลยเนี่ย
ทำไงดีเนี่ย
คือบอกว่าอยู่ไหนก็
แล้วเราทำไงดีอะปิงเราเป็นเป็นพันเลยอะ
ตอนนี้ไม่มีเครื่องไปแล้ว รถพัง
ทำไงดีวะเนี่ย
ไปไม่ได้
เริ่มใหม่ปะ
ไม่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  เรามี skill การเอาตัวรอดสูง
ผมนี่ไม่เคยเล่นมาก่อนทำไงดี
โอเคคิว ลุงเฮียเอารถถังมาด้วยดีกว่า
อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีหมัดนะเว้ยแหม
หมัด ว่าแต่อยู่เมืองไหนกันเลย
ตอนนี้อยู่ตอนนี้เอออยู่นอกเมืองฮะ
อืมอืมอืม
เมืองไม่ใช่เมืองนี้แน่นอนเราหา
เดินตามทางอยู่เดินตามทางอยู่
อะ ใช่ทางตรงนี้หรือเปล่า ทางตรงอะไรนะทางตรงดินเนี่ยเป็นทางดินใช่ปะ
เออเป็นทางที่มันเป็นทางเข้าให้ฮะ
ฮะ ไม่ใช่เดินออกจากแคมป์กันหรือเปล่าเนี่ยเดินออกจากแคมป์ใช่ไหม
ไม่รู้ดิฮะผมเออตอนนี้ผมใส่
เรามีความรู้สึกว่าเราเข้าเซิร์ฟไม่ได้สักที
โอเค แน่ตอนนี้ผมผมใส่อะไรวะใส่แว่นแว่นตาที่มันเป็นใส่แล้วมันมีแสงอะ
เขาได้แล้วเนี่ย อ๋อ
ถอดยังไงถอดยังไง
ไม่ คลิกตรงหัว
แป๊บหนึ่งนะผมเจอปืนเชดเจอปืน <laughs> เสร็จกูมึงเสร็จกู
แล้วถ้าแต่อยู่เมืองไหนวะเนี่ย <laughs> เราเดินหาเลยเนี่ย
เอ้ยเล่นไม่ได้
ทำไมจะเล่นไม่ได้นะก็เข้ามาอยู่นี่
อ้าวมีปืนแล้วมึงมึงตาย
ผมได้ยินเสียงปืน
เออเป็นไงฮัลโหล
จะทำ ฮัลโหล
เฮ้ยมีมีควันอยู่มีรถมีควันไว้รถมีควัน
คุณนายแล้ว
เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ย my friendly เฮ้ยไอคนที่มันทำรถรถมีควันนะเออมาดิ
อ๋อ
โอ้โหมัน
ใช่ว่าเมืองนั้นแน่ใช่ไหมเมืองนั้น
มาอะไรกัน
ใช่ฮะรีบมาเลยฮะ
ใช่ไหม เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยพวกนายมาหาเราด้วยสิ
เฮ้ย friendly
เย่เอานี่ไงแล้วก็จุดนี่ไง
เร็ว
กว่าจะหาเจอนี่มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ช่วยเราด้วยเราอยู่เราอยู่กลางถนน
ไอ้
ซอมบี้ อย่าตามมา
ชิบหายแล้วลูกศูนย์หมดกำ
อยู่ตรงไหนกันหนอทำไมผมไม่เห็นเลย
ได้ได้ยินผมปะล่ะเสียงปืนนั้นนั่นแหละ
เราลงน้ำดีไหมเนี่ย
ยิงใหม่สิ
ลูกศูนย์หมด
ผมเห็น ผมเห็นรถควันผมเห็นรถติดควันแล้ว
เออ มาเลยมาเลยมาลงมามาตรงรถติดขับติดควันนะ จะพูดติดคัน
ติดคัน เป็นคัน
โอ้ ผมนี่มีพันเลยเนี่ย
ผมมา
มีคันเลยเนี่ยผมเนี่ยมีคันเลยเนี่ยเอ้ย
ขันก็เก่าสิ
เฮ้ยมี reload อ้าว ไม่ได้อีก อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงรถติดควันติดไฟ
ฮะ
รถติดไฟ
เอาไม่เห็นผมเหรอเอาว่าคนละคันแล้วว่ะ
อืมคันสีอะไรทีนี้
ผมเป็นรถกระบะ
เฮ้ย
กระบะตรงนู้นแน่เลย
รถพังระเบิดแล้ว เยี่ยม
ทำไมรู้สึกว่า เราแหลกขนาดสุดๆเลย
เออมีกี่มีมีกี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้โห
อยู่เมืองไหน
เชี่ยแม่ง
เฮ้ยเราเจอรถแล้วเอเลนเดี๋ยวเราขับไปหา
รถอะไร
ใครก็ได้ช่วยอยู่ด้วย อยู่ช่วยอยู่บนหลังคาตกลงมาตายาหม่องเอ่อยี่สิบกล่องแม่งก็หาย
รถตู้
เอ่อ
อ้าว
ไม่หายก็เป็นบ้าแล้ว
ไม่ก็ตายตั้งแต่สิบกล่องแรกแล้ว
แค่กล่องเดียวก็พอ
ตกหลังคานี่ก็เกือบจะตายหาแล้วเนี่ย
โหตกตกหลังคา
โอ้โห แหลกขนาดขึ้นรถไม่ได้
อ้าวแล้วดัสออกไปเฉยเลย disconnected แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ เขาจะสื่ออะไรให้โลกรู้
ทำไงดีเนี่ย
อยากให้รู้ว่าเราเล่นไม่ค่อยได้
<laughs> ไม่รู้ว่า
เราว่าของเราหายไปแล้วมั้งเนี่ย
ว่าคุณยิงนั้นนะคุณ
ของแรซะด้วยโอ้โห
และไอ้ถ้วยหัวเข้มใช่ไหม
ฮะ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเงี้ยเออ เมื่อกี้พ่อเรียกเมื่อกี้พ่อเรียก
อืม <laughs> เรียกนะ ถ้างั้นเราคราฟอะไรประจำตัวกัน
ยิงอย่างนี้เลย
ไม่ไหวจริงๆถ้าอย่างเงี้ย
ไม่รู้อ่ะไม่เจอกันก็ไม่หยุดถ่ายคลิปเอาดิ
ใช่ เอ้ยชิบหายแล้วไงลืมวิธีคราฟ
เป็นการเจอที่ยากลำบากเหมือนวอซีเลย
วอซีจะง่ายกว่านะ เพราะมันรู้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหน
เออ
แต่ Unturned เนี่ย เมืองแม่งแยกสาขาชิบหายเลย
อีกไกลแค่ไหนฉันก็คิดว่าอยู่ใกล้เสมอฮะ
แล้ว แล้วคือเมืองแม่งก็ซ้ำๆกันอะ ว่าแต่คุณอยู่ตรงไหนวะ
ช่วยด้วย
อีกนิดเดียวผมก็จะ
เนี่ย
ช่วยด้วย
หนีพ้นแล้วอีกนิดเดียว
ถ้าเห็นแมปก็บอกกันด้วยนะ เห็นแมปก็คือดูไปเลย ซ่อมรถก่อน ไม่ไหว โอ้โห ขนาดนี้จะซ่อมได้เหรอ รถพังละ
โอ้ย ไม่เจอกันสักที เฮ้ยแทงน้ำมาที่ที่คุณบอกแทงน้ำป่ะอะไรที่บอกแทงน้ำอ่ะ
รถกระบะ
มาดิ
อืม แล้วข้างหน้ามีเต็นท์ทหารเหรอ
เออมีมี
อือหือ รู้เลยอยู่ไหน
หรือเปล่าวะ
เฮ้ยโอ้โห
รู้เลยอยู่ไหน
เออมันมีเออมีเสาไฟฟ้า
ซอมบี้
รู้เลย
ด้วยฮะแล้วก็
มันก็มีนะ
เออ เออว่ะ
เรารู้เลยแล้วพวกนายอยู่ไหน อยู่เมืองล่างกันแน่ๆเลยโอ้ย
ไหนนายลองเดินแถวๆเต็นท์สิ
เออผมมีแค่เต็นท์เดียวฮะเห็นแค่เต็นท์เดียว
เมืองนั้นแน่
อ่า เราอยู่ตรงแทงน้ำสีแดงเนี่ย
ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าจอผมเป็นสีเขียวอะผมวางไม่ได้อะ
อ่ะ หวัดดี
เฮ้ยฮัลโหล
หวัดด
ว่าไงเรา
ี
เราพาเพื่อนด้วยเราพาเพื่อนมาด้วยมานี่มานี่
อย่าอย่ามาทางนั้น
ๆ แล้วพวกนายอยู่ไหนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเรานี่ดูดิเพื่อนเรา
เฮ้ย ตามมา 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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เป็นไงเพื่อนเราโอ้โหเพื่อนเรารักเรามากอะแบบ
อื้อหือเอาไฟฉายส่อง
โอ้โห
อันหน้า
คงไม่ใช่อยู่ตรงนี้แล้วแหละ
อะไรผมก็แค่ไปขโมยข้าวเหนียวมาสิบกล่อง
โอ้
เฮ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำ
ฮะ ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะ
วิ่งวิ่งเดี๋ยว
โห ปวดหัวเลย
เฮ้ย
ไหนว่าน้ำยังไม่เห็นน้ำเลยเนี่ย
วิ่งไปวิ่งไป
ไหนว่าแสงสว่างไม่เห็นมีเลย
นายใส่
ถือไฟ
นายใส่อะไรอยู่
ถือไฟ
อ๋อ อ๋อ
ยัง
เดี๋ยวต่อยตายไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โดดโดด
อย่าโดด
โดดลงเลย
ตอนนี้ตอนนี้กำลังเดินตามหา
มา
เอเลนกลับบ้านเลย
ทำไม
เราอยู่เกาะไอ้ตรงที่มันตรงข้ามกับเรือนายอ่ะจำได้ไหมที่เราเคยไปอยู่กันนะ
ดูข้างหลังดูข้างหลัง โอ้
เว้ย
โห
เดี๋ยวเดี๋ยววาดไปทักทายวาดไปทักทาย
บางระจันบ้า
คือจะบอกว่าเราอยู่ล่างสุดเนี่ย
สวัสดี
เราก็ต้องเดินมาเพราะรถเสียเนี่ย
เอ้ยอย่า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 ไปเล่นกับมันอืมอย่าไปท้ามันนะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโดนตี
เว้ย
ไม่ต้องตามมานะ โอเคนะ เชด
โอเค เออ ทำไมนายว่าอย่างนั้นนะ
เออ เอียแหม
มุนวอล์ก
นี่เราต้องเดินทางจริงๆหรือเนี่ย
สู้ต่อไปทาเคชิ
อือหือมันช่าง ยาวไกล
โอ้ทั้งยาวไกลแต่มันก็ไม่ใหญ่พอที่เราจะชอบมัน
ปวดหัวเลย
สวัสดี
โอ้ถ้ามีบิงนี่ซื้อนานแล้วนะเนี่ยถ้ามีบิง
It's
อ่ะ
me right right baby
อืม
อีจังไร
นี่คือกูต้องเดินใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยหลงหลง
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไม่เอาไม่เอาไม่เอาสวัสดีทำไมนายยิ้มมุ้งมิ้งขนาดนั้นน่ะ นายชื่ออะไรนาย
แว่นนายสวยดีนะ
นายชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ย จะอะไรกะ
ชิบหายแล้วนายนายชื่ออะไรนาย ถ้าชอบดูก็กด subscribe นะฮะแต่ถ้าชอบดูจริงๆก็กดไลค์ไปด้วยเลยนะฮะก็ขอบคุณมากที่ดูกันนะฮะโปรเจกต์นี้รับรองฮะมีเยอะแน่นอนครับผมถ่ายอีกนานแน่นอนนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ดูกันนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ครบครับครบหนึ่งร้อย subscribe นะฮะขอบคุณมากจริงๆนะทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นนะฮะ อย่างน้อยผมก็ได้เดินได้เดินสักก้าวหนึ่งก็ยังดีนะก็ขอบคุณมากครับบายละบาย